สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาฟังความคิดเห็นชาวเวียดนาม หลังจากที่ทีมชาติไทยเอาชนะทีมชาติเวียดนามไปได้1-3 ในฟุตบอลหญิงชิงแชมป์อาเซียน รุ่นอายุไม่เกิน 19 ปี รอบชิงชนะเลิศที่ประเทศเวียดนาม ในเกมนี้เป็นการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศของฟุตบอลหญิงชิงแชมป์อาเซียน รุ่น U19 ซึ่งทีมชาติไทยต้องเจอกับเจ้าภาพอย่างทีมชาติเวียดนาม ในเกมนี้ทีมชาติไทยทำได้ดีกว่า บุกขึ้นนำไปก่อน0-1 ในนาทีที่ 27 ก่อนที่ครึ่งเวลาหลังทีมชาติเวียดนามจะตีเสมอได้เป็น1-1 จากลูกจุดโทษในนาทีที่ 51 จากนั้นไม่นานทีมสาวไทยก็ออกนำอีกครั้งหนึ่งเป็น1-2 ในนาทีที่ 62 ก่อนที่จะยิงเพิ่มอีก 1 ประตูในนาทีที่ 69 จบเกมทีมสาวไทย U19 เอาชนะเจ้าภาพไปได้1-3 คว้าแชมป์ฟุตบอลหญิงชิงแชมป์อาเซียน รุ่น U19 ไปครอง เรามาฟังกันว่าชาวเวียดนามจะมีความรู้สึกอย่างไรต่อเรื่องนี้ ก่อนจะเข้าไปฟังคลิปสนุกๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปในช่องของเราด้วยนะครับ เรามาเริ่มกันที่ความคิดเห็นชาวเวียดนามคนแรก เขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า ไม่มีอะไรจะต้องอธิบายในเรื่องนี้ ผู้เล่นของเราจ่ายบอลกันพลาดเอง และการวิ่งเข้าหาบอลยังน้อยกว่าทีมไทย เราสมควรแพ้แล้ว ความคิดเห็นชาวเวียดนามคนต่อมาเขาได้มากล่าวถึงผู้เล่นของพวกเขาชุดนี้ว่า ถ้าไม่สามารถพัฒนานักเตะเหล่านี้ได้ ก็ปล่อยให้พวกเขากลับบ้านไปหาผู้ชายเพื่อแต่งงานเถอะ อย่าเสียเวลากับฟุตบอลเวียดนามอีกต่อไปเลย ความคิดเห็นชาวเวียดนามคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า กรรมการในเกมนี้คือจุดเปลี่ยนของเกม ทีมไทยนั้นต้องอาศัยกรรมการในทุกครั้ง เพื่อที่จะเอาชนะเวียดนาม เห็นแล้วมันก็น่าโมโหจริงๆ มาต่อกันที่ชาวเวียดนามคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า ถึงจะผ่านไปหลายสิบปี ฟุตบอลเวียดนามก็ไม่สามารถผ่านทีมชาติไทยไปได้ แล้วแบบนี้จะมีเป้าหมายไปฟุตบอลโลกกันทำไม ทำไมไม่ตั้งเป้าหมายว่าต้องเอาชนะทีมไทยก็เท่านั้นพอ ความคิดเห็นชาวเวียดนามคนต่อมาเขาได้มากล่าวเปรียบเทียบ ระหว่างผู้เล่นไทยและผู้เล่นเวียดนามในวันนี้ว่า เห็นได้ชัดว่าความกระหายในการเอาชนะของทีมไทยนั้นมีมากกว่าเวียดนาม พวกเขาวิ่งไล่หาบอลในทุกๆตำแหน่ง แต่ทีมเวียดนามแค่จ่ายบอลง่ายๆ ยังจ่ายพลาดเลย ความคิดเห็นชาวเวียดนามคนต่อมาเขาได้มากล่าววิเคราะห์ผู้เล่นของเขาในเกมนี้ว่า ผู้เล่นของเวียดนามชุดนี้มีรูปร่างที่เล็กเกินไป ฉันคิดว่าเราจะต้องมองหาผู้เล่นที่มีขนาดใหญ่มากกว่านี้ เพื่อที่จะเบียดกระแทกในการชิงจังหวะได้เปรียบ มันจะช่วยได้มาก ความคิดเห็นชาวเวียดนามคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า ผู้เล่นของทีมชาติไทยจบสกอร์ได้ดีกว่า ผู้เล่นของทีมเวียดนามจะต้องกลับไปฝึกฝนการจ่ายบอลและการยิงประตู แต่ก็ไม่เป็นไร พวกเขาเป็นเพียงแค่ U19 เพราะยังมีเวลาในการพัฒนาตัวเองอีกมาก ความคิดเห็นชาวเวียดนามคนต่อมาเขาได้มากล่าวถึงโค้ชของพวกเขาในเกมนี้ว่า โค้ชชาวญี่ปุ่นคนนี้ไม่มีฝีมือ สู้ใช้โค้ชของเวียดนามก็ไม่ได้ ควรยกเลิกสัญญาเขาซะ มันสิ้นเปลืองเปล่าๆ จริงๆแล้วเวียดนามมีผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมอยู่แล้ว แต่ไม่มีโค้ชที่มีคุณภาพก็เท่านั้น ความคิดเห็นชาวเวียดนามคนต่อมาเขาได้มากล่าวสั้นๆ ต่อเรื่องนี้ว่า ทีมชาติเวียดนามแพ้ให้กับทีมไทย เราจึงไม่สามารถพูดได้เต็มปากว่าเราคือราชาแห่งอาเซียน ตราบใดที่ยังแพ้ให้กับทีมไทย หรือทีมมาเลเซียอยู่แบบนี้ ความคิดเห็นชาวเวียดนามคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อทีมชาติเวียดนามของพวกเขาตรงนี้ว่า ก่อนอื่นเลยต้องขอชื่นชมความพยายามของนักเตะเวียดนามทุกคนที่ต่อสู้มาถึงรอบชิงชนะเลิศในปีนี้ แต่เท่าที่ฉันดูนักเตะของเวียดนามยังขาดความฟิตและร่างกายที่ดี มันทำให้เวียดนามเสียเปรียบทีมชาติไทยมากในเรื่องนี้ ความคิดเห็นชาวเวียดนามคนต่อมาเขาได้มากล่าวคล้ายๆกันต่อเรื่องนี้ว่าทำไมนักเตะ U19 เหมือนกัน แต่ร่างกายของนักเตะไทยแตกต่างกับนักเตะเวียดนามเป็นอย่างมาก เราควรแก้ไขในเรื่องนี้ก่อน แล้วค่อยไปเพิ่มเติมเทคนิคต่างๆให้กับนักเตะ ความคิดเห็นชาวเวียดนามคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า ผู้เล่นของทีมชาติเวียดนามชุดนี้มีรูปร่างที่เล็กจัง นั่นแหละคนเวียดนามก็กินแต่ผักกับผลไม้ จึงไม่มีแรงและกล้ามเนื้อเหมือนกับทีมชาติไทย เวลาปะทะกันเวียดนามก็แพ้อยู่แบบนี้ มาต่อกันที่ชาวเวียดนามคนต่อมาเขาได้มากล่าวสั้นๆ ต่อเรื่องนี้ว่า ฟุตบอลหญิงทีมชาติเวียดนามดูแย่มาก การพัฒนาไม่มีทิศทางที่ดี มันทำให้ฟุตบอลของเวียดนามดูแย่ไปเลย ฉันรับเรื่องนี้ไม่ได้ ความคิดเห็นชาวเวียดนามคนต่อมาเขาได้มากล่าวถึงแนวทางในการทำทีมฟุตบอลตรงนี้ว่า ก่อนอื่นเลย ฟุตบอลหญิงนั้นไม่ต้องไปโฟกัสอะไรมากนัก ควรเน้นไปที่การจ่ายบอลสั้นและการจ่ายบอลยาวเท่านั้น เพราะถ้ามีความแม่นยำในการจ่ายบอล การทำเกมบุกไปที่หน้าประตูของฝ่ายตรงข้าม ก็จะทำได้ง่ายขึ้น มาต่อกันที่ชาวเวียดนามคนต่อมาเขาได้มากล่าวเปรียบเทียบ ระหว่างนักเตะไทยและนักเตะเวียดนามในเกมนี้ว่า เห็นได้ชัดว่าทีมไทยนั้นมีผู้เล่นเยาวชนที่ดีกว่าทีมชาติเวียดนาม พวกเขาฝึกหนักและมีทักษะที่ดีกว่า ดูจากการวิ่งไล่หาบอลตลอดทั้งเกม ถึงแม้พวกเขาจะยิงนำถึง2ประตูก็ตาม มาต่อกันที่ชาวเวียดนามคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า การลงทุนในการพัฒนาฟุตบอลหญิงของเวียดนาม แตกต่างกับฟุตบอลชายเวียดนามเป็นอย่างมาก มันทำให้คุณภาพของฟุตบอลหญิงของเวียดนามนั้นตกต่ำลงอย่างชัดเจน ความคิดเห็นชาวเวียดนามคนต่อมาเขาได้มากล่าวถึงความพ่ายแพ้ในเกมรอบชิงชนะเลิศของพวกเขาตรงนี้ว่า ฉันเข้าใจดีว่ามันแค่ฟุตบอล U19 แต่ฉันต้องการเห็นการพัฒนาและผลการแข่งขันที่ดีกว่านี้ เพราะมันคือรอบชิงชนะเลิศที่เราเล่นในบ้าน และต้องเจอกับทีมชาติไทย ไม่ใช่ทีมชาติญี่ปุ่น ความคิดเห็นชาวเวียดนามคนต่อมาเขาได้มีมุมมองต่อผู้เล่นเวียดนามชุดนี้ว่า นักเตะเวียดนามของเราชุดนี้ ร่างกายดูผอมแห้งมาก พวกเขาไม่ได้กินข้าวมาก่อนเตะหรือยังไง จ่ายบอลก็จ่ายบอลแย่ แถมวิ่งไม่เท่าไหร่ก็หมดแรงแล้ว ความคิดเห็นชาวเวียดนามคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า ฟุตบอลเวียดนามยังคงไล่ตามทีมชาติไทยอยู่หลายก้าว มันไม่มีอะไรจะต้องแก้ตัวในเรื่องนี้ แพ้ทีมไทยทุกรูปแบบในรายการนี้ ความคิดเห็นชาวเวียดนามคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า เกือบทุกจังหวะที่ต้องปะทะในการชิงความได้เปรียบ ผู้เล่นของเวียดนามแพ้ต่อผู้เล่นไทยอยู่ตลอด มันบ่งบอกถึงร่างกายที่อ่อนแอของนักเตะเวียดนามชุดนี้ มาต่อกันที่ชาวเวียดนามคนต่อมาเขาได้มากล่าวสั้นๆ ต่อเรื่องนี้ว่า อุตส่าห์ได้เล่นรอบชิงชนะเลิศในบ้านของตัวเองแท้ๆ ควรทำได้ดีกว่านี้ มันเป็นความล้มเหลวของเวียดนามจริงๆ ความคิดเห็นชาวเวียดนามคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อความพ่ายแพ้ในเกมนี้ว่า เวียดนามจะต้องกล้าลงทุนให้กับฟุตบอลชายและฟุตบอลหญิงมากกว่าในปัจจุบัน เพราะถ้าจะปล่อยให้ไปเป็นแบบนี้ มันจะทำให้ฟุตบอลของเวียดนามย่ำอยู่กับที่ และนี่ก็เป็นความคิดเห็นสุดท้ายของชาวเวียดนาม โดยเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า นักเตะพวกนี้ไม่ควรกลับมาติดทีมชาติอีก มันเสียเวลาในการเชียร์ฟุตบอลของฉันเป็นอย่างมาก และนี่ก็เป็นความคิดเห็นบางส่วนของชาวเวียดนาม หลังจากที่พวกเขาได้เห็นทีมชาติไทย เอาชนะทีมชาติเวียดนามไปได้1-3 ในฟุตบอลหญิง ชิงแชมป์อาเซียน รุ่นอายุไม่เกิน 19 ปี รอบชิงชนะเลิศที่ประเทศเวียดนาม หากเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปในช่องของเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ
คุณที่คลิกเข้ามาไม่ว่าจะมาจากที่ไหน คุณคือกำลังใจให้เราทำต่อไปไม่เคยหยุดไกลทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกการแชร์ที่ให้เรารู้สึกยินดีที่ได้ KJ